นี่คือภูเขาลูกหนึ่งในเมืองภูเก็ต ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงภูเขาหินธรรมดา แต่แล้ววันหนึ่งมนุษย์ก็เริ่มขุด ขุดลึกลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งภูเขานั้นไม่เหลือเค้าเดิมอีกเลย
วันนี้ผมมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ภูเก็ต เพื่อพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ยุคที่ดีบุกคือทองคำของเมืองนี้ ยุคที่ภูเขาถูกแลกมาด้วยการเติบโตทางเศรษฐกิจ และบางครั้งก็ต้องแลกมาด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจย้อนคืน และที่สำคัญเราจะได้ฟังมุมมองจากคุณอาร์มผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมกะทู้ถึงเรื่องราวที่เขาเรียกว่า เมื่อภูเขา กลายเป็นเหมือง
ผ่านวัน ผ่านเวลา เข้ามาสู่ในยุคปัจจุบัน ร่องรอยแห่งกาลเวลานี่แหละที่ทำให้ภูเก็ตเรามีความเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมและเมืองที่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจเป็นเมืองต้นๆของประเทศไทยรองจากกรุงเทพมหานครนะครับ คนทำเหมืองเนี่ยลืมสามลืมนะครับบรรพบุรุษพวกเรานี่บอกเอาไว้อย่างนี้นะครับ คนทำเมืองลืมที่หนึ่งลืมกิน ลืมที่สองลืมเหนื่อยและลืมที่สามลืมสุดท้ายลืมตาย
คุณนี่สอนมาดีนะ
กินอย่าอาย ตายอย่ากลัว อยากช่างหัว ตายอด
ลืมกินลืมเหนื่อยลืมตายลืมสามลืมคือคำนิยามของคนทำเหมืองในยุคนั้นนะครับ จากความที่เอามาตอบสนองโดยไม่สิ้นสุดของมนุษย์ทำให้เกิดผลกระทบต่อการที่เราต้องสูญเสียความเป็นธรรมชาติอันสมบูรณ์ของเราไปเมืองภูเก็ตของพวกเราเนี่ย1มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมที่หลั่งไหลกันเข้ามา 2มีพื้นฐานของเมืองเศรษฐกิจที่วางไว้ตั้งแต่ครั้งอดีตทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้นะครับก็คือดีบุกที่เป็นต้นเหตุและเป็นเรื่องราวของความเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่งของเมืองภูเก็ตในยุคปัจจุบันนี้นะครับ